สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนในอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ วันนี้มาดูการเตรียมงานของเรานะคะ ก่อนที่เราจะมีอาหารให้ลูกค้าตักว่าการเตรียมงานของเราจะเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆลุยกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นจังไดนะคะ ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งแอนทำอะไรมั่งค่ะ ลุยค่ะ ในเวลา 2 ชั่วโมงนะคะ วันนี้ แกงกะทิหน่อไม้ค่ะ ผัดหน่อไม้กุ้ง ส่วนอันนี้นางเอกนางงามนางจักรวาลของเรานะคะ แอนส่งเข้าประกวดค่ะ ก็ใส่ทัพพีให้เขาเลยนะคะ วันนี้ค่อนข้างเผ็ดนะคะ แกงกะทิ เพราะว่าผัดกุ้งแอนไม่ทำเผ็ดค่ะ ส่วนเมนูนี้ก็ไม่เผ็ดค่ะ เขาสามารถที่จะกินแบบเผ็ดผสมบ่เผ็ดได้ เดี๋ยวแอนจะไปเอาอะไรนะคะ เส้นหมี่มาให้ดูนะคะ ว่าลักษณะของเขาเป็นห่อยังไงค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เส้นหมี่ตัวนี้ที่แอนผัดออกบุฟเฟ่ทุกๆวันนะคะ เขาเป็นของจีนนะคะ เส้นหมี่เหลืองค่ะ ผัดออกบุฟเฟ่แล้วก็ผัดขายเป็นเส้นไข่เส้นหยัง ที่บางคนก็อาจจะเอิ้นเส้นมาม่านะคะ ขั้นตอนการทำของเขานะคะ เพียงแค่เราเอาไปแช่ในน้ำประมาณ 10 ถึง 15 นาที อย่าให้เขาอืดมากนะคะเพื่อนๆคะ แล้วก็ จากนั้นหลังจาก 15 นาทีเราเอามาล้างด้วยน้ำสะอาด เขาสิมีเมือกนะแม่ค่ะ เขาเรียกอะไร เกล็ดน้อยๆ แน่ๆ ของแป้งนะคะ เฮาล้างให้เขาสะอาดเลยนะคะ อย่าเอาไปลวก อย่าเอาไปเฮ็ดให้สุก แล้วค่อยเอามาทำกับข้าวนะคะ เฮาก็พักสะเด็ดน้ำแล้วก็เก็บเข้าในตู้เลยนะคะ สำหรับเส้นตัวนี้แอนจะทำอยู่แบบนี้นะคะ เวลาเราเอามาผัด เขาสิบ่อืด เขาสิบ่เหนอะ เขาสิบ่หนะ แล้วเราก็จะได้เส้นที่สวยงามแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ภูมิใจเสนอนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ การเตรียมอาหารของเราก่อนที่เราจะมีอาหารออกมาให้ลูกค้าตักว่าเป็นยังไง เราต้องทำอะไรมั่ง เราต้องหุงข้าวไหม เราต้องทำอะไรมั่ง วันนี้เราไม่ลืมหุงข้าวนะคะเพื่อนๆ คะ นี่คือการเตรียมอาหาร เตรียมงาน แล้วก็ทำให้หน้าตาสวยงามก่อนที่เราจะเอาออกมาเสิร์ฟ แล้วก็บริการลูกค้าให้เขาตักแบบเมามันนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้แอนให้เพื่อนๆ ดูการเตรียมงานการทำงานของแอนนะคะ ส่วนการคลิปการตักอาหาร ของลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูใน EP 2 นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแอนไม่อยากจะทำเป็นคลิปเดียว เพราะว่ากลัวมันยาวเกินไปค่ะเพื่อนๆ ยังไงอย่าลืมติดตามใน EP 2 ให้แอนด้วยนะคะ ว่าลูกค้ายังจะตักอาหารของเราวันนี้เมามันเหมือนกับทุกๆ คลิปที่ผ่านมาอยู่หรือเปล่านะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แอนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ EP 2 ค่ะ บ๊ายบาย